สวัสดีครับผมพีชเองนะครับจาก Elliott Wave Revolution ในวันนี้นะครับเราอยู่กับโปรเจกต์ Elliott Wave Lite นะครับซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในเนื้อหาเนาะแต่ว่าเราจะมา recap ในสิ่งที่เราเนี่ยได้เรียนรู้จากบทที่ผ่านมานะครับก็คือเราเพิ่งเรียนจบในบทของ Wave Pattern and Structure ไปนะครับซึ่งก็จะมีคลิปประมาณ 15 คลิปเนาะแล้วก็อีก 3 คลิปก็จะเป็นคลิปเพิ่มเติมเนาะทำขึ้นมาเพื่อจะเป็น checkpoint นะครับซึ่งเราได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปแบบไปหมดแล้วนะครับคือเรื่องรูปแบบอะมีแค่นี้เลยนะครับมันน้อยมากใช่ไหมแต่ว่ามันละเอียดนะครับคือแต่ละคลิปอะมันมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นก็คือเนื้อหาในเรื่องของ pattern เนี่ยมีแค่นี้แหละนะครับมีแค่นั้นเลยตามคลิปที่ได้เรียนกันไปนะครับซึ่งทีเนี้ย พอเราได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปแบบมาแล้วใช่ไหม นะครับก่อนหน้านี้เราได้ recap กันในเรื่องของพื้นฐานเนาะนะครับ3คลิปแรกเนาะ0 1 2นะครับ3คลิปแรกที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของพื้นฐานโครงสร้างก่อนแล้วก็มาต่อกันที่ Wave Pattern and Structure นะครับซึ่งเราก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะครับถัดไปเนี่ยก็คือเราจะไปได้เรียนรู้ในเรื่องของ Fibonacci นะครับในเรื่อง Fibo เนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรยากเลยก็คือเรื่องของการวัด Fibo นะครับประเภทของการวัดการไล่เป้าแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เสริมขึ้นมาที่จะไม่ได้เกี่ยวกับ Fibo โดยตรงนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในเรื่องของการใช้ Fibo ด้วยก็คือเรื่องระดับความรุนแรงของคลื่น นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ต่อจากนี้นะครับสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่ารูปแบบเนี่ยมันเยอะใช่ไหมบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะนะแต่จริงๆคือถ้าเทียบตามตำรามันน้อยมากๆเลยนะครับตำราหลักๆมีเยอะกว่านี้อีกนะครับอันนี้คัดมาน้อยแล้วนะครับถ้าใครที่ยังรู้สึกว่ามันเยอะมันหนักหัวเกินไปอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้เอาสมุดปากกามาจดไว้นะครับมันไม่ได้ยากเงื่อนไขมันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วมันเป็นภาษาพูดเนาะนะครับมันไม่ใช่ภาษาเขียนประมาณนั้นนะครับดังนั้นก็ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปดู episode ถัดไปได้เลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ Fibo นะครับแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมก็ย้อนกลับไปดูใน EP ของ EP 3 ก่อนได้เนาะที่เราเริ่มต้นกันบทของ Wave Pattern and Structure นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะไว้เจอกัน episode หน้าสวัสดีครับ